เอาวันนี้จะมา คั้นน้ำผึ้งกันนะครับผมที่ได้มา4 ลัง แต่ก็ โอ้โห หนักครับเดี๋ยว ยกไปก่อนเดี๋ยวค่อยต่อ ยกมาไว้ ในบ้านแล้วเดี๋ยว อันนี้ได้มาวานก่อน ครับ ประมาณกลมกว่าๆนี่นะครับ กินดอกทองอะไรตัวนี้ นี่ ยังขายไม่หมดครับผม ยังจำหน่ายไม่หมด หลังจากเดือน5 4-5 วันมั้งครับ ตี2 ลังได้แค่นี้เลยครับตี2 ลัง นี่แค่2 ลังครับผม ยังจำหน่ายไม่หมดน้ำผึ้งหลังจากเดือน5 4-5 วัน6 วันเต็มที่ ก็ตีเป็นของเดือน5เลยครับนี่ น้ำผึ้งเดือน5นี่ของที่ตี ของเดือนก่อนเดือนอะไรวะ เดี๋ยวดูกัน มา นี่หนึ่งลังแรก ลังแรกนี่ยังไม่คั้นเลย นี่ลังสอง ลังสอง นี่ลังสาม อุ้ยถุงจะรั่วแล้วนี่ ลังสามเดี๋ยววันนี้มาคั้นกัน ปาดไว้เหมือนเดิมนะครับ3 ลัง เดี๋ยวไปเตรียมของกันครับถุงมือ โอ้ โอ้แต่ดูลังเนี้ยน้ำแดงดีน้ำผึ้งเก่าครับที่ผมบอกว่าน้ำผึ้งเก่าแต่ได้ใหม่ คือมันเจ็บจากเดือน3เดือน4เดือน5เนี่ยมันปิดตาน้ำผึ้งเก่าเหนียวตึ๊บเลย ผึ้งเก่า แต่ได้ใหม่ก็คือมาได้ เดือน7เดือน6เดือน7นี่ของใหม่แท้ครับนี่ ดอกทองอุไร นี่ก็ดอกทองอุไรอันนี้ไม่รู้ดอกอะไรเหนียวเหนียว จะเป็นดอกมะขาม เดี๋ยวไปดู คั้นกันครับ มาได้แล้วครับหม้อ เบอร์ใหญ่เลย3 ลัง จะใส่รวมกันเลยครับผม จะใส่รวมกันเลย3 ลัง3 ลังนู่น ก็น่าจะเต็มหม้อพอดี เผลอๆล้น นี่ถุงมือ ผ้าขาวกอง ครับลุยต่อเลยครับ ตายวิดีโอหยุดเองครับตอนใส่ถุงมือให้ดูไม่เห็น โอ้เย่โทรศัพท์ เดี๋ยวมาดูลังสองเลยครับเพราะว่าลังแรกก็ปาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูลังสองเลยครับผม นี่รังสองรังสองรังสาม ดูกันเลย อยากให้รู้ว่า สะอาดพอไหม ลุยครับ มาแล้ว เจาะเลยโอ้โหไหลเตลิดหม้อ <laughs> หมดขึ้นแน่ มีดอกทองอุไรที่เห็นนะดอกทองอุไร ดอกสตอ แล้วก็ดอกมะขามที่เห็นมันกิน ผึ้ง ที่ไปทำงาน ตอนเช้าดูตัวตอนเย็นดูตัวครับ แล้วก็ไปหาตีตอนว่าง เราปาดไว้แล้วก็ห้อยไว้อย่างนี้เดี๋ยวมันก็ไหลลง หมดเองครับผมถุงเหมือนกัน เดี๋ยว จะยาวครับ ลุยโต มีดอกสตอดอกทองอุไรดอกมะขาม และดอกอย่างอื่นที่ผมไม่เห็น ไม่ได้ดูทั้งวันครับ ปาดถึงตรงกลาง มันจะมีแผ่น กั้นกลางของมัน ทุกรังแต่ละรัง เพื่อยึดติดกับต้นไม้ไม่ให้รังมันแตก แล้วก็ปาดถึงตรงกลางปุ๊บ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  น้ำผึ้งก็ไหลออก ริ้วเลยครับผม แล้วก็ไหลหมดหลอดเลย ไม่ต้องคั้น ย้ำไม่ต้องคั้น ถ้าจะคั้น ก็คั้นตอนที่2 คืน 3 คืน 2 คืนเต็มที่ เราก็เก็บอันอยู่ในหม้อนะกรอกใส่ขวดไว้ หรือใส่ภาชนะสะอาดไว้ ไอ้ตัวนี้ถ้าเราอยากคั้นก็คั้น ไว้กินเอง เดี๋ยวขออนุญาตปาดเลยนะครับผม นี่อย่างนี้เต็มๆครับนี่ น้ำเต็มรังครับ โอ้โห น้ำเต็มรังเราก็ปาดตรงกลางเลย ปาดตรงกลาง โอ้โห ดูมันไหลครับ ไหลออกจากหลอด ปล่อยมันไหลครับ เอาตรงนี้ เดี๋ยวเขาจะญาตปาดเลยครับผมเดี๋ยวคลิปจะยาว นี่ครับแบบนี้เกสรเต็ม ถ้าเราบีบเกสรก็จะแตกเป็นเหลืองๆเนี้ยมันก็จะไหลลงไปปนกับน้ำผึ้ง เราไม่บีบ ปล่อยให้แต่น้ำผึ้งมันไหลออกเกสรก็อยู่เป็นก้อนอย่างนั้นเลยครับ มาดูรังเล็กครับ น้ำเต็มดีครับที่ได้เมื่อวานก่อน ปาดใจกลางเลย ดูกันไหลครับ ริ้วเลยครับผม ถึงตรงกลางเกสรเราไม่คั้นมันก็ไม่ปนครับไม่บูดไม่เสีย จำนายไม่บดไม่เป็นไรครับเก็บไว้อย่างนี้แหละ มีเซลครับมีเซล <laughs> เสียงลูกสาวเซลครับขายไม่หมดไม่เป็นไร ไม่ <laughs> เป็นไรครับผม ไม่เน่าไม่เสียครับผม ไม่ได้น้ำตาลต้ม รับรองได้ เปลือกตาก่อน อย่าต่อเลยน้ำตาลแพงไม่ใช่ครับผม หายากครับน้ำผึ้ง หายาก เอายากตียาก พูดถึงว่าชอบ ก็เลยต้องตีต้องหาครับ ชอบแบบนี้แนวนี้แล้วชอบท้าทายครับผมยิ่งต้นสูงๆยิ่งชอบครับ มีคนข้างหลัง <laughs> เสียงว่า เดี๋ยวต่อ อีลังเก่านี่ผมว่าจะไม่คั้นครับผม จะคั้นแยกครับอีลังเก่า ลังเก่าจะได้ใหม่ น้ำแดงดีครับน้ำแดงเหนียวตึ๊บเลยเดี๋ยวจะคั้นแยกต่างหาก แต่สามลัง สองลังใหญ่กับอีกลังเล็กเนี่ย รวมกันไปเลยครับ ของใหม่ครับนี่ของเดือนนี้แหละของเดือน ที่แล้วนี่ ดูสภาพ เลยคั้นร่วมกันเลย นี่ก็ ดูแล้ว นี่ขึ้นมาถึงปากหม้อแล้วครับ ขึ้นมาถึงปากหม้อแล้วนี่ มันจะไม่ไหลแล้วนี่ แค่สองลังจะเต็มหม้อแล้ว พอก่อนครับ มาคั้น ลังสามครับที่ว่า น้ำผึ้งเก่าจะได้ใหม่ เหนียวครับเหนียวน้ำแดงดีเดี๋ยวคั้นต่างหาก เผื่อ มีคนชอบสีแดง อันนี้น่าจะใสเหลืองใส อันนั้นแดง ยกมาเลยปาดเลย ทิ้งถุงเลย ยกขึ้นนิดหน่อย เหนียวครับเหนียวหนืดเลยครับไม่ค่อยอยากไหลครับตัวนี้ เหนียวหนืด
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวโซเชียลมีเดีย
น้ำผึ้งเก่าแต่ได้ใหม่
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตปาดเลยครับผม มาปาดกันครับผม นู่นปาดเสร็จแล้วมาปาดหลังนี้ หลังแข็งครับของเก่า นี่ปิดตา แต่มันก็ไหลไปบ้างแล้วแหละ ขี้ผึ้งขี้ผึ้งขี้ผึ้งไม่ใช่ขี้ผึ้ง เต็มหลอดรวงครับผม แข็งโป๊กเลย ของเก่า ปาดไม่ยอมเข้า กลัวตะลุดโดนมือนี่ เห็นอีกสองแต่ยังไม่ตาม เดี๋ยวกลับไปตอนนี้เดี๋ยวไปตาม ไปหาแต่เห็นรังหนึ่ง อยู่บนเขาแหละ กลับไปจัด สาไปเดินหาผึ้งหน้าผาไม่เห็นมีสักรัง ยังติดวิดีโออยู่ ก็เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวอีก2 วันมาดูกันมาเปิดกุ นี่3 ลัง ของใหม่ครับนี่แต่นี่ลังเก่าแน่นอนน้ำเหนียวน้ำเหลืองน้ำแดง น้ำแดงเลยแหละ แดงเหนียวตึบนี่ก็ปล่อยมันไหลเองครับ อีก2 วันมาเปิดกูครับผม สนใจติดต่อได้เลยนะครับผม ของเก่าครับผมน้ำผึ้งเก่าน้ำผึ้งเดือน5แหละตีเป็นเดือน5เต็มขวดครับผมเต็มขวดทุกขวด เต็มทุกขวดครับผม400ครับผมขวดกลม400นี่ของใหม่มี เสร็จเรียบร้อย2 วันเปิดกุ400ครับผมรวมส่ง